ขณะที่ผมหาข้อมูลของ Ora Grand Cat อยู่ ผมก็ไปเห็นว่า Ora Good Cat เขาปรับอุปกรณ์ตั้งแต่เดือนเมษายน ซึ่งผมยอมรับว่าตกข่าวจริง ยังไงก็ตาม อยากรู้ใช่ไหมเขาปรับกันตรงไหนไปฟังกันได้เลย อย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้ปรับแค่ออปชั่น ดังนั้นงานดีไซน์จะไม่ต่างกับรุ่นก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED ทรงน่ารัก กันชนหน้ากับฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบสอดคล้องอย่างลงตัว รวมถึงด้านท้ายที่จะมีไฟท้ายแบบ 2 ชั้น ชั้นบนจะอยู่ที่กระจก และชั้นล่างนั้นจะอยู่ที่กันชนหลัง ส่วนที่ปัดน้ำฝนหลังยังคงไม่มีเหมือนเดิมสำหรับสีตัวรถนั้นจะมีทั้งสีเบจ สีฟ้าเข้ม สีเขียวเข้ม และสีเขียวพิสทาชิโอ ซึ่งยืนยันนะว่าจะไม่มีสี two-tone ให้เลือกอีกต่อไปสำหรับรุ่น GT นั้นสิ่งที่ต่างกันก็คือ อะไรที่เคยเป็นสีแดงจะกลายเป็นสีเหลืองหมด ทั้งกันชนหน้า กระจกมองข้าง ล้ออัลลอย กันชนหลัง และสปอยเลอร์หลัง และโทนสีจะมาแบบที่คนไทยคุ้นเคยกัน ทั้งสีขาว สีดำ สีเทา สีเทานม สีแดง สีฟ้า ซึ่งก็มีความดุดันในแบบของเขาละครับสำหรับภายในห้องโดยสารแน่นอนว่าจะมาพร้อมกับมาตรวัดจอ 7 นิ้ว และเครื่องเสียงจอ 10.25 นิ้ว แต่จะมีการปรับกราฟิกใหม่ตามยุคตามสมัย แต่ที่เปลี่ยนกันแน่นอนเลยก็คือคอนโซลกลางคราวนี้จะออกแบบใหม่ทั้งแผงเลย ทั้งช่องเสียบ USB และก็ช่องปลั๊กไฟ 12 โวลต์จะทำช่องที่มันเด่นออกไป และคอนโซลกลางนั้นจะมีที่วางแก้วน้ำดีไซน์ใหม่ พร้อมกับช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สายแบบเต็มรูปแบบ และคนสงสัยว่าคันเกียร์อยู่ไหน ซึ่งคันเกียร์นั้นจะอยู่บริเวณคอพวงมาลัยฝั่งขวาเหมือนกับรถยุโรปหลายยี่ห้อ โดยเฉพาะตราดาว ซึ่งฝั่งซ้ายนั้นจะเป็นทั้งการปัดน้ำฝน และการเปิดปิดไฟหน้าในก้านเดียวกัน ซึ่งใครที่ใช้งานก็ต้องปรับตัวกันเยอะพอสมควรนะสำหรับเบรกมือไฟฟ้านั้นผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ นอกจากนี้ตัวพวงมาลัยยังมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูแตกต่างกันยิ่งขึ้นสำหรับภายในตัว GT นั้นจะเปลี่ยนโทนสีจากแดงกลายเป็นเหลือง พร้อมกับพนักพิงศีรษะกับพนักพิงลำตัวรวมกันเป็นชิ้นเดียวกันที่จะทำให้ดูสปอร์ตขึ้น แน่นอนว่าวัสดุที่ใช้ก็จะแปลกไปอีกด้วย ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่นั้นยังคงมีเหมือนเดิมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยทำให้รถอยู่ในเลน ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบป้องกันเข้าใกล้รถใหญ่ ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ ระบบช่วยถอยหลังเองอัตโนมัติก็ยังคงมีอยู่นะสำหรับขุมพลังเรียกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ซับซ้อนมากๆ เพราะว่ามีหลายสเปคด้วยกัน แต่จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มก็คือ รุ่นธรรมดาจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหน้า โดยจะมีแบตเตอรี่ความจุถึง 47.8 49.92 57.7 หรือ 59 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กำลังจะอยู่ที่ 143 แรงม้า และบิด 210 นิวตันเมตร กับเวอร์ชัน GT ที่จะมีกำลังอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิด 232 นิวตันเมตร แต่ความจุแบตเตอรี่จะมีทั้ง 49.92 และ 57.7 ซึ่งระยะทางจะวิ่งได้ไกลตั้งแต่ 401 ถึง 501 กิโลเมตรสำหรับราคาก็จะมีดังต่อไปนี้ อันนี้จะเป็นสเปคของเวอร์ชันจีน ส่วนเวอร์ชันไทย ถ้า Ora Good Cat ยังทำตลาดต่อ หรือจะมีแผนประกอบในประเทศในอนาคต คาดว่าจะได้ใช้คอนโซลกลางแบบนี้อย่างแน่นอน แต่จะมาเมื่อไหร่นั้น อันนี้ต้องรอดูอนาคตกันต่อไปครับ